นอนอะไรข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยสกปรกด้วยนี่ไม่ลงไหวไปออกไป
เฮ้ยพี่ออฟฟิศนะแม่ง น่าโดนว่ะ
เฮ้ย กูว่า เรารวยแล้วงานเนี้ยไปเว้ย
เอาไหม เฮ้ยได้ได้ เฮ้ยเฮ้ย
เปิดร้านเช้าเช้า อืม เฮ้ย ไอ้ผีบ้ามันนอนนี่อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไล่ซะหน่อย นอนอะไรตรงนี้วะเฮ้ยตื่น ตื่นตื่น นอนอะไรข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยสกปรกด้วยนี่ไม่ลงไหวไปมึงเก็บข้าวเก็บของออกไปเลยเนี่ยออฟฟิศเขาอยู่หน้าเนี่ย เดี๋ยวเขามาทำงงทำงานลูกคงลูกค้ามาไปออกไป เอาของไปด้วยเร็ว อะไรวะไอ้ผีบ้านอนอะไรอย่างงี้ ไปเลยรีบๆเก็บไป แล้ววันหลังไม่ต้องมาแล้วนะไม่ต้องมานอนตรงนี้นะเว้ยผีบ้าเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดอีก
เฮ้ยพี่ออฟฟิศนะแม่ง น่าโดนว่ะ
เฮ้ย กูว่า เรารวยแล้วงานเนี้ยไปเว้ย
เอาไหม เฮ้ยได้ได้ เฮ้ยเฮ้ย
ปังกูเฮียอะไรวะ เฮ้ยพี่มันนิ่งเลยว่ะ
เฮ้ย ตายเหรอ
ทิ้งไม้ดิ
หายเลยหายดิ
นี่ไม่อยู่ตั้งหลายวันเนี่ยไม่เห็นไอ้บ้าใบ้มานอนเหมือนเดิมเลย ไม่รู้มันไปโดนรถชนที่ไหนบอกว่า เดี๋ยวต้องไปลองเช็คดูกล้องวงจรปิดหน่อยไม่รู้มันมาหรือเปล่า เฮ้ย นี่ไงพี่บ้า เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ย นี่มันโจรนี่หว่า เฮ้ยมันมางัดออฟฟิศเราเหรอ เอ้า เอาไอ้พี่บ้ามันมาช่วยนี่หว่า อุ๊ยอุ๊ยโดนอุ๊ยโดนตีอุ๊ยเจ็บหนักเลยเฮ้ยตายเปล่าวะเนี่ย โห นี่ไอ้บ้าใบ้มันมาช่วยเรานะเนี่ย เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนแล้ววะป่านเนี้ย ได้ได้เวลาปิดร้านสักทีเดี๋ยวไปดูข้างนอกเลย เฮ้ย ติดอะไรวะ เฮ้ย ขาใครวะ เฮ้ย
เออ
ไอพี่บ้า
เออ
ไป
เออ
ไปดิ เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย เร็วเลยไป เออ เดี๋ยว ไปไหนไปกินข้าว เออยิ้มได้อย่างนี้ดิโอ้ยเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมไปไปไปกินข้าวข้างในก่อนไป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 โอ้เจ็บเลยนี่ทำไม่เห็นกล้อง